มาถวายพระสงฆ์พระสงฆ์ก็มีการตอบแทน ให้ธรรมะ ให้อมตะให้นิพพานคือให้ความไม่ต้องมาเกิดอีก แล้วก็ไม่ต้องมาตายมาแก่อีก นี่คือประโยชน์ที่ ที่โยมจะได้จากการ มาบำรุงภิกษุ ได้บำรุงสิ่งที่เลิศ บำรุงพระตถาคตหรือสาวกของพระตถาคต ในส่วนตรงนี้ สาวกของพระตถาคตเนี่ยเราก็ต้องมองไปอีก เหมือนศรัทธาพระพุทธเจ้าถูก ถ้าศรัทธาพระพุทธเจ้าถูกพระธรรมจะถูก และโยมจะเห็นพระสงฆ์ ที่ถูกต้อง ส่วนมากเราไปวัดกันเนี่ยเราจะ ไปสวดเนี่ยเราจะไม่ค่อยรู้ นัยยะข้างในมัน เราเห็นพระสงฆ์มีบาตรมีหัวโล้นมีผ้าจีวรเราก็มองว่า เป็นนั่นแล้ว แต่ไม่ได้มาประพฤติตามธรรมตามวินัย เราไปวัดเนี่ยเราก็ไปสวดกันล่ะ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว มันมีคำถามในใจสักครั้งหรือเปล่าว่า มีเครื่องหมาย question mark หรือเปล่าว่าปฏิบัติดีแล้วเนี่ยปฏิบัติอย่างไร อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนี่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วนี่ปฏิบัติตรงนี่ปฏิบัติอย่างไร มันต้องย้อนกลับมาที่พระธรรม ที่เราไปสวดกันสวากขาโตภควโตสาวกสังโฆนี่เห็นไหม สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ต้องปฏิบัติตรงตามพระธรรม เพราะอะไรเพราะพระธรรมคือสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว เมื่อสงฆ์ปฏิบัติตรงตามพระธรรมอย่างนี้ โยม ให้ทาน ก็เป็นสิ่งที่งอกงามเจริญไพบูลย์ แต่โยมไปให้ ทานในสงฆ์ที่ ไม่ได้ประพฤติตรงตามธรรมตามวินัยเท่าที่ควร ได้ไม่ได้ แต่ก็น้อย ได้แต่น้อย แต่เป็นการบำรุงสมณพราหมณ์ผู้เห็นผิดปฏิบัติผิด